สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการเสวนาครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องงาน CMON Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ แล้วก็ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งวันนี้คือวันที่ สาม เป็นวันที่เขาเริ่มจัดหน้างานเนาะ แล้วผมเนี่ยก็เลยอยากจะมาทำคลิปสรุปให้เข้าใจคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่างานนี้มันสำคัญยังไง มันน่าไปหรือเปล่า แล้วก็คุณจะเจออะไรบ้างในงานงานนี้ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัว CMON เนี่ยก็เป็น Publisher ของบอร์ดเกมครับผม ก็ทำบอร์ดเกมขายทั่วโลกนะ แล้วเขาเนี่ยก็เป็นเจ้าใหญ่มากๆด้วยนะครับ ตัวของ CMON เนี่ยนอกจากทำบอร์ดเกมแล้วเนี่ยเขาจะทำงาน Expo แบบนี้ขึ้นมาครับ เรียกว่า CMON Expo งานนี้เป็นงานที่จะรวบรวมพวกบอร์ดเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมเก่าๆเอามาขาย หรือบอร์ดเกมใหม่เอามาให้ลองเล่น เอามาให้อ่ามีการขายล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะมีพวกบอร์ดเกมที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลงขายเลย ก็เอามาให้ลองเล่นกันประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นงานที่รวบรวมเกี่ยวกับพวกบอร์ดเกมต่างๆนะครับ ให้มาอยู่ในงานงานนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งเขาเนี่ยจัดเฉพาะในอเมริกานะครับ แต่ว่า ซี อี โอ เนี่ยเขาก็ชอบประเทศไทยมากเนาะ เขาก็ทำการสร้าง CMON Expo เนี่ยในประเทศไทย ซึ่งเป็นที่เดียวเนาะที่อยู่นอกอเมริกาเว้ย ดังนั้นหมายความว่าไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในละแวกนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพม่าไทย เอ่อ เขมรอะไรพวกเนี้ย เขาจะต้องมาที่ไทยหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็สำหรับคนที่ อ่า รู้สึกว่า อ่า ลังเลเนาะว่าคุณอยากจะไปงานระดับโลกเนี่ย งานนี้คืองานที่จัดระดับโลกครับ แล้วก็จัดในเมืองไทย ซึ่งง่ายสำหรับคุณมากๆครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวจะมาดูคร่าวๆในตัวงานนะว่าคุณจะมาเจออะไรบ้างในงานนะครับ เริ่มกันเลย ก็คร่าวๆอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังรอนะครับ พวก อ่า บอร์ดเกมแปลไทยนะครับ จะบอกว่าในงานของ CMON Expo เมืองไทยเนี่ย เขาเปิดให้ร้านในไทยเนี่ยได้ทำการจัดบูธมากมายนะครับ ดังนั้นคุณจะเจอ อ่า มากมายเลยนะครับ ใน ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ อ่า แปลไทยไปแล้วนะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงกำลังแบบว่าเพิ่งส่งของมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะมาลงในงานนี้ด้วยเนาะ อย่างเช่น Cascadia ตัวเสริม Landmark ก็ตัวแปลไทยก็ อ่า มาลงขายในงานครับ รวมทั้งตัวหลักด้วยนะครับ อ่า Set อ่า Ready Set a Bed ครับ เกมแทงม้านะครับ อ่า จาก เอ จี ก็แปลไทยลงขายในงานเหมือนกันนะครับ ก็สังเกตว่าใครที่รออ่านในตัวเสริมของ Ark Nova นะครับ อาณาจักรใต้สมุทรก็ทำการขายในงานเหมือนกันนะ นี่ก็ Babel นะฮะ แล้วก็เรียกว่าถ้าเกิดคุณ อ่า กำลังสนใจในวงการบอร์ดเกมเนาะ แล้วคุณอยากจะไปเดินหา อ่า เกมอะไรสักอย่างนะครับ งานนี้เป็นงานหนึ่งที่คุณจะได้เจอร้านในเมืองไทยได้ไปไปออกบูธมากมายเลยนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้น สำหรับผมเนี่ยมันเป็นงานที่มันรวบรวมหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ตัวไอ้เกมมาขายมันขายอยู่แล้วล่ะนะครับ คุณไปงานไหนคุณก็เจอการขายเกมนะ แต่ว่างานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ต่างประเทศก็มาเว้ย มีการจัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ มีบอร์ดเกมให้ลองเล่น แล้วก็ได้บรรยากาศต่างๆของตัวงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในการเสียเวลาไปแล้วกัน ข้อเสียอย่างเดียวงานนี้ก็คือเมื่อเทียบกับงานอื่นนะ ก็คือมันมีค่าเข้าครับ แต่ค่าเข้ามันไม่ได้แพงมากหรอก แล้วก็มันถัวเฉลี่ยกับการที่มันมีการจับ Lucky Draw นะครับ ก็คิดว่าเอาหางบัตรไปลุ้นแล้วกันนะครับ เหมือนกับไปจับกระพึกเนาะ <laughs> ประมาณนั้น อ่านี่ก็เป็นร้าน B-Wish นะครับ ก็เอาเกมมา อ่า เอามาขายด้วยนะครับ มีการแบบว่าโชว์ตัวการเพ้นสีเนาะ แล้วก็มีการรับห่อปกนะครับ ตัวบอร์ดเกม ใครสนใจซึ่งเกมในงานก็ไปห่อที่ร้านได้ครับผม หรือว่าจะขนเกมจากบ้านไปห่อก็ได้นะครับ อ่า ในภาพก็คุณหมออนุชิตเนาะ กำลังป้ายยานะครับ ผู้เล่นใหม่ครับผม ให้เข้าวงการ Arkham Horror แอล ซี จี นะครับ น่ากลัวจริงๆ <laughs> อ่า แล้วนี่ของร้าน B-Wish เหมือนกัน แอบไปเห็นมา เห็นช่วงนี้น่าจะขาดตลาดอยู่เหมือนกันเนาะ Lord of the Waterdeep นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อร้าน B-Wish ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีร้านแบบร้านในไทยมากมายเนาะ ซึ่งร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็ขนเกมไปทางนั้นแหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นหน้าใหม่ที่คุณแบบว่า คุณอยากจะไปจับสัมผัสก่อน อยากจะเห็นว่ามีเกมอะไรบ้าง แต่ที่คุณไม่ต้องมาแบบ อ่า เลื่อนมือนะ ปัดมือถือ หรือว่าแบบเลื่อนเมาส์หาไปเรื่อยๆ ดู list ดูอะไรอย่างเงี้ย คุณมาเดินทอดน่องในงานอะ คุณก็จะได้เห็นแต่ละเกมเว้ย มันไม่ได้เห็นแค่ตัวเกม มันเห็นมิติของเกมอะ เออ กล่องนี้มันใหญ่ว่ะ กล่องนี้มันเล็กว่ะ อ๋อ ตัวนี้ที่เราเข้าใจว่า เออ มันราคาทำไมมันแพงจังเลยวะ พอเห็นหน้างาน อ๋อ แบบเข้าใจได้แล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ touching ของมัน texture ของมัน มันอาจจะแบบว่าคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย มันคือคุณมาดูหน้างาน มันจะเห็นภาพจริงๆมากกว่านะครับ ประมาณนั้น อ่า นี่ก็ของ Stronghold ครับ ยังจัดเชลฟ์ไม่เสร็จนะ คือผมไปค่อนข้างที่จะช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับ ก็เลย <laughs> อาจจะมีบางส่วนที่แบบว่า เออ ยังหลงเหลงอยู่นะครับ แล้วก็มี บี ทู เอส ครับ ม้ามืดอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะขายบอร์ดเกมได้เยอะมากนะ เรียกว่าเป็นหนึ่งใน อ่า ผู้ขายปลีกที่ช่วยให้วงการมันรันไปแหละ เขาก็เลยได้พื้นที่ตลอดเลยนะ เขาก็จะเอาตัวของการ์ดเกมโปเกมอนนะครับเข้ามาครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ใช่ ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าผมเล่นนะ เนี่ยผมเล่น <laughs> ก็ อ่า สำหรับคนที่สนใจนะ ก็พาลูกพาหลานไปลองดูได้นะครับ สำหรับการ์ดเกมโปเกมอนครับผม อ่า อีกหนึ่งเกมที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือ Synchro Horizon ของคุณเก่งสมิกินะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่าตัว Prototype เนี่ยเสร็จแล้ว เป็นตัวที่เรียกว่าใช้งานจริงนะครับ ครั้งก่อนที่เปิดตัวเนี่ยก็ยังใช้ miniature ใช้ตัวบอร์ดของ ของเกมอื่นเนาะ อันนี้คือเป็น miniature ของจริงที่คุณจะได้เห็นว่าเวลาคุณซื้อมา ถ้าคุณสั่งซื้อเนี่ยคุณจะได้ miniature ประมาณนี้นะ อ่า ในงานก็คือจะเห็นว่านี่คือเป็น character ที่เขาปั้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการลงสีแบบน่าจะลงมือเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในตัวที่เขาจะลงโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามันจะเป็นการแบบ paint มาจากโรงงาน ดังนั้นเนี่ยคิดว่ามิติสีอะไรอาจจะแตกต่าง แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังสุดยอดอยู่ดีเนาะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเนี่ยเชียร์สุดใจขาดดิ้นเหมือนกัน <laughs> สำหรับการเล่นคนเดียว อ่า ก็จะมีอันนี้เป็นผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ผมขออภัยจริงๆ อ่า มันเป็นเกมสวมบทบาทแบบนึงมั้งนะ เห็นก็คือมีน้ำตานางเงือก แล้วก็ใครฆ่าผีนะ อันนี้จะ คือเขามีเหมือนกับเป็นสตูที่เขาแบบว่าให้คนไป ไปเล่น เป็น เป็น service ของเขาเนาะ แต่ว่านี่คือจะมีการทดลองให้เล่นในงานด้วยนะครับ มีสอง สองเกมให้เล่นเนาะ ก็ไปลองเล่นกันได้สำหรับคนที่อยากจะลองนะครับ แนวสืบสวนที่เป็นแบบฆาตกรรมอะไรอย่างงี้มั้งนะครับ อันนี้หนึ่งเกมผมไม่แน่ใจมีขายในงานหรือเปล่า แต่คุณการ จี จี เอามาป้ายยาผมเว้ย Sky Team นะครับ ก็เป็น อ่า เป็น Dice Placement ละกันนะครับ เป็น Pattern Building Dice Placement ที่เล่น สอง คนเป็น Co-op ครับ คนนึงเป็นกัปตัน คนนึงเป็นเหมือนกับเป็นลูกเป็น อ่า รองกัปตันน่ะ ต้องคอยช่วยกันแบบเอาเต๋าไปวาง อ่า เพื่อที่จะควบคุมเครื่องบินให้มันลงจอดได้สำเร็จครับ อ่า ก็ประมาณนั้น ทีนี้ เอ่อ ขออภัยครับ โอเค อ่ะ ไปกันต่อดีกว่า คราวนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะเห็นว่าสิ่งนึงที่สำคัญมากๆสำหรับงาน CMON Expo นะครับ ก็คือการที่เขาขนเกมต่างๆเนี่ยมาขายเว้ย อันนี้เป็นหนึ่งในที่ว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยสนใจที่สุดในงานนี้นะครับ ก็คือว่าถามว่าไปทำไมก็คือไปซื้อเกมแหละครับ แล้วก็มันเป็นการซื้อเกมที่คุณเนี่ยอาจจะได้เกมที่เร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องในโลกนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยมันต้องมีการผลิตนะครับ ที่ไหนก็ได้อาจจะเป็นที่จีนเป็นหลักเนาะ แล้วก็ขนของเนี่ยไปที่โกดัง อาจเป็นโกดังที่อเมริกา โกดังที่อังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกว่าที่เขาจะขนจากนั่นไปที่โกดังที่หนึ่ง แล้วก็ขนลงเรือมาที่ฮับที่หนึ่ง แล้วก็จะไหลมาที่เมืองไทยนะครับ มันจะเสียเวลามาก โดยเฉพาะประเทศที่มันเป็นประเทศท้ายๆของโลกอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าเขามีโควต้าสำหรับประเทศใหญ่ๆอะ เป็นอเมริกา จะเป็นจีน เป็นญี่ปุ่น คือเขาจะตัดล็อตไปก่อน แล้วมีโอกาสที่คนไทยจะได้เล่นหลังชาวบ้าน บางเกมอาจจะเล่นเล่นช้าเป็นปีนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่ CMON เนี่ยหอบเกมมาไว้ที่บ้านเราตอนนี้เนี่ย เท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะได้เกมใหม่มากๆเว้ย ซึ่งในงานนี้ก็มีหลายเกมที่เราจะมีโอกาสได้สัมผัสกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้คือเลยจากค่าย อ่า มันโด แมนโด นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ได้ข่าวเป็นค่ายของเกาหลีนะ ก็มี สอง เกมแล้วกันที่โดดเด่นจากงาน CMON เอ่อ โทษที จากงาน อ่า สเปร อ่า Essen Spielreja ล่าสุดเนาะ พูดผิดอีกแล้ว งาน Essen สิ เออ ก็เป็น Dracula versus Van Helsing นะครับ เกมหนึ่งเนาะ อ่า เขาบอกว่า The Art Artist อะ ตัว Art มันจะเป็น อ่า จากเกมไอ้เนี่ย ไอ้ Bloody Inn อะ จะเห็นว่าแนวแนวนั้นเนาะ แล้วก็ The Veil The Vow of Eternity นะครับ ก็เห็นว่าเป็นเกมที่แบบว่าได้ Seal of Excellence ของ Dice Tower เลย ซึ่งมีขายในงานเนาะ จะเห็นว่าจะมีกล่องกองๆอย่างนี้ก็คือกล่องที่เอามาขายนั่นแหละ ก็คือเกมอยู่ข้างในนะครับ ดังนั้นก็ใครสนใจ แล้วก็จำได้ไหมที่ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ใครที่กลับมาจาก Essen เขาจะเอาขนมาขายราคาแพงเนาะ อันนี้คือขายหลักร้อยครับผม Dracula หลักร้อย Vow of Eternity นี่น่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็มีไม่ได้เยอะ ผมไม่แน่ใจว่าในงานนี่จะมีขายเท่าไหร่นะ มันมีกองอยู่ประมาณนึงผมที่ผมเห็นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่า ยังไม่เห็นราคา ก็เห็นแล้วดิ เออ แสดงว่าสรุปว่าขายฟันธงเลยนะครับ เพราะเขาติดราคาแล้วเขาขาย อ่า แล้วก็ Oink Game ครับผมจากญี่ปุ่นนะ ใครที่เป็นแฟนๆของค่าย Oink นะครับ ก็มีเกมมา มาเปิดตัวโชว์เนี่ย สามเกม มี Scout นะครับ มี Vow of อะไรเนี่ย Vow to Look นะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็น Town เจ็ดสิบแปด มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สามเกมนะครับผม ค่อนข้างน้อย อันนี้เสียดาย อ่า แล้วก็เรียกว่าบูธต่างๆแล้วกันนะ ก็คือไม่ใช่แค่ ค่ายของ CMON นะครับว่าปีนี้เนี่ยคือมีหลาย ๆ ค่ายเข้ามา ซึ่งบางค่ายเนี่ยมันก็เป็นค่ายแบบค่ายใหญ่อะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปเนาะ แต่บางค่ายก็จะเป็นค่ายเล็ก ๆ ครับ ซึ่งทำให้นะครับ เริ่มมีความซับซ้อนของงานแล้ว ก็คือปกติเนี่ยผมพูดเสมอเนาะว่างาน CMON นี่คือมันแบบ จริง ๆ แล้วอะเกมส่วนใหญ่เป็นเกมที่คุณสามารถสั่งซื้อทีหลังได้ คุณอาจจะเจอใน Shopee ทุกเกมเลยครับที่ผม ที่ปกติใน CMON เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเกมจาก อ่า distributor ขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยมันมาถึงไทยแน่ ๆ ครับ อยู่ที่ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ คุณไม่ไปในงานเนี่ยคุณอาจจะได้เล่นอีกทีนึงก็คืออีกปีหนึ่ง ก็คือแค่ช้าไปแต่คุณได้เล่นแน่ ๆ เว้ย แต่คราวเนี้ยมันไม่เหมือนไอ้คราวก่อนเว้ย เพราะว่ามันมีดีไซเนอร์หรือว่าค่ายเกมแบบประเทศเพื่อนบ้านเราอะมางานนี้ประมาณนึงเว้ย มีมาจากอินโด มาจากเนี่ย มาจากเกาหลี มาจาก blah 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 ซึ่งทำให้ไอ้พวกนี้มันเป็นเกมค่อนข้างอินดี้เว้ย และมันทำให้มันมีโอกาสนะครับประมาณนึงเลยที่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปงานเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับ นะครับ โอเค คราวนี้มาพูด พูดถึงเกมขนาดใหญ่ที่หลายคนน่าจะเฝ้ารอแล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือ อ่า ฝั่งของอะไรวะ Flowerland นะครับ เขาจะมี Age of Innovation นะครับ ซึ่งมีทั้งการให้ลองเล่น มีโต๊ะให้ลองเล่น คือตอนเนี้ยในงาน CMON ก็คือทุกค่ายนะครับ เขาก็จะมีโต๊ะส่วนตัวประมาณ สี่ ตัวถึง ห้า ตัวเนี่ย เป็นพื้นที่ให้ ให้ ให้ อ่า ลูกค้าเนี่ยเข้าไปลองเล่นก่อน ก่อนซื้อได้ ก็ประมาณนั้นครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าในของตัวนี้ก็จะมี Age of Innovation นะ เปิดให้เล่น แล้วก็มี Ark Nova เปิดให้เล่นครับผม อ่า แล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนน่าจะคาใจมากๆครับผมว่า ไอ อ่า Zombicide Experience เนี่ยมันคืออะไรเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย อ่า เขาไม่พูดถึงเลยว่ามันคืออะไรเว้ย จนกระทั่งได้เห็น setup บนโต๊ะถึงได้เข้าใจว่ามันก็คือ Zombicide Black Plague เนี่ยครับ ในอย่างนั้นเลย แต่ว่าคุณจะเห็นว่ามันจะมีการ์ดทางด้านขวาเนาะ เป็นการ์ดใบใหญ่ๆเนี่ย คือพูดง่ายๆคือมันคือการเชิญให้คุณเนี่ยไปเล่นเกม Zombicide ภาค Black Plague เว้ย แต่ในมิติที่ อ่า มันจะเป็นเกมที่เร็วมาก แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยมันจะเล่นเหมือนจับคู่กันเป็นคู่นะครับ map เดียวกันหนึ่ง map เนี่ยน่าจะเล่นได้หกคนนะครับ แต่จะเริ่มเป็นคู่ไม่พร้อมกัน อ่ะ สองคนแรก นาง A นาง B มานั่งที่โต๊ะเล่นไปก่อนเว้ย สักพัก อ่า นาย C นาย D มาก็มานั่งอีกสองคน แต่ละคน แต่ละคู่เนี่ยจั่วการ์ดภารกิจคนละใบกัน อ่ะ มันเหมือนแชร์ map อะ แต่ว่าใครจบภารกิจก่อน ซึ่งภารกิจง่ายมาก คุณต้องฆ่าซอมบี้ สิบห้า ตัวชนะเลย หรือคุณต้องเดินจาก คือคุณต้องเดินไปหยิบโทเค็นที่จุดนี้ แล้วเดินไปเอาโทเค็นที่จุดโน้น ชนะเลยนะครับ ซึ่งมันจะจบค่อนข้างเร็ว ผมดูแล้วน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะจบได้เว้ย คือมันเป็นการเหมือนกับให้คุณได้ลองเล่นเกม Zombicide อะ สรุปก็คือมันไม่ใช่ อาร์ พี จี มันไม่ใช่การสวมบทบาท มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับ มันก็คือ Zombicide Black Plague เลยเว้ย แต่ในเวอร์ชันที่ง่ายขึ้น เข้าถึงง่าย อ่า เรียกว่ารวดเร็วจบเร็วนะครับ และเป้าหมายมันก็คือให้คุณรู้จักเกม Zombicide นะครับ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ แล้วก็ได้ของ Exclusive กลับบ้านก็คือได้เสื้อยืด Zombicide อ่า White Death นะครับ แล้วก็ก็บอกได้เหมือนกับเป็นสร้อยอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นเหมือนกับ ผมไม่แน่ใจนะมันคือสร้อยอะไร คือน่าจะเป็นเหมือน souvenir อะไรประมาณประมาณหนึ่งนะครับ ให้ได้กลับบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคนที่อ่าอยากจะไปได้เสื้ออ่า Exclusive Exclusive ของของ Zombicide ก็ถือว่าน่าจะได้ไม่ยากครับก็ไปลองเล่นกันสำหรับ Black Plague คือเดี๋ยวผมดูแล้วภารกิจคือแบบง่ายมากนะครับ ยังไงก็ต้องผ่าน เพราะเขาบอกแล้วว่าอ่าต้องจบภายในประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะประมาณนี้ครับ ก็คือดีไซเนอร์เขาอธิบายผมไป โอเคครับ อีกหนึ่งเกมที่หลายคนน่าจะเฝ้ารอเลยแหละครับสำหรับ Unmatched นะครับ Adventure ตัว Tale to Amaze นะฮะซึ่งมันเป็นอ่าการเอาตัวของ Unmatched เนี่ยมาเล่นคนเดียว ปกติ Unmatched เป็นเกมที่เล่น สอง คนเนาะสู้กันนี่คือมันเป็นเหมือนเป็นบอทแล้วกันให้เราได้เล่นคนเดียวได้นะครับ เล่นโซโล่ได้ว่างั้นเถอะ ในงานเนี่ยมีให้ลองเล่นในโต๊ะเห็นไหมด้านหลังที่โต๊ะคือมีให้ลองเล่นนะครับ แล้วก็มีขายด้วยนะครับ ดังนั้นก็อ่าไปลองกันได้ คือผมคิดว่าหลายคนน่าจะ Pre-order ไปแล้วใช่ไหมผมผมเองก็ Pre ไปแล้วนะ ก็ไปดูแล้วกันนะครับ บางคนที่อาจจะแบบยังไม่ได้ Pre หรืออาจจะอยากอยากได้มากๆนะครับ ก็ซื้อเลยได้เล่นเลยนะครับพรุ่งนี้เลยนะ คิดดูคุณไปงานพรุ่งนี้ คุณได้เล่นเลยเว้ย เอาคิวกลับบ้านไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละถ้า Pre ไปแล้วก็ค่อยขายต่อแล้วกัน <laughs> โอเคครับ คราวนี้มาถึงฝั่งของ Board and Dice ครับอีกหนึ่งค่ายที่ผมเนี่ยประทับใจเนาะตั้งแต่ตัว Mandala Stone แล้ว ก็คือเขาจะมี Nucleum ครับ เป็นเกมใหม่เกมหนึ่งเลยที่ช่วงนี้น่าจะหายากเลยเนาะแล้วก็หลายคนน่าจะเฝ้ารอนะฮะมีบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็มี Side Quest สองตัวก็คือ Nemesis กับ Seven Sea นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือยังเป็นปริศนา เพราะว่าผมไม่เห็นใครที่ที่ที่ตัวของบูธเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีของอะไรแต่มีตัวของเนี่ย ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะแบบคงมาแล้วก็คงมาตอนเช้าทีเดียวอะเดาว่าอาจจะกลัวเรื่องของการวางทิ้งไว้แล้วอาจจะของหายผมไม่รู้นะเรื่องนี้คือแล้วแล้วแต่แล้วแต่ strategy ของแต่ละค่ายแล้วกันเนาะแต่พรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าว่าจะมีอะไรให้โชว์ครับผมอ่าแล้วก็ยังมีค่ายอื่นๆที่ผมอาจจะไม่รู้จักเนาะแต่ว่าจะบอกนี่แหละก็คือเขาเอาเกมมาเว้ยแล้วเขาเอามาหลายเกมเขาอาจจะมีเกมเรือธงที่เขาเนี่ยกำลังมาเปิดตัวให้ลองเล่นใช่ไหมแต่เขาขนเกมก่อนๆมาด้วยเว้ยซึ่งหมายความว่าแต่ละบูธมันก็จะมีเกมแบบประมาณ ห้า เกมถึง สิบ เกมนะครับแล้วก็หลายๆเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมเฉพาะทางเป็น niche ประมาณนึงอะซึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดคุณได้มางานเนี้ยก็มีโอกาสที่คุณจะได้นะเป็นคอลเลกชันกลับบ้านไปนะสำหรับคนที่ชอบเกมแปลกชอบเกมแบบอินดี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค แล้วก็อันนี้ Everdell ครับผม ก็มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับ Everdell ตัวแบบ My Little Everdell นะครับ มีตัว Far Shore แล้วก็ตัวแบบตัวกล่องหลักอะเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นคนที่ตัวของบูธเนาะ แต่คิดว่ายังไงก็ต้องมา เพราะว่าเขามีทั้ง host ในไทยนะ เพราะเขามีการแปลไทยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งค่ายที่คิดว่าหลายคนอยากจะไปขอลายเซ็นแหละ ก็คือ Cascadia เนาะ ตัวเสริม Landmark แล้วก็ตัวของดีไซเนอร์เนี่ยก็เข้ามาที่งานด้วยนะ ดังนั้นคนที่มีกล่องอยู่แล้วนะ ผมคิดว่าในประเทศไทยมีหลายคนที่มีกล่อง Cascadia อยู่แล้วเนาะ ถ้ามีเวลานะครับก็ไปร่วมงานไปขอลายเซ็นได้ มันได้ทั้งความรู้สึกทางจิตใจว่าแบบว่า เอ้ย เฮ้ย กล่องฉันมีลายเซ็นของดีไซเนอร์นะเว้ย กับ สอง ก็คือเวลาขายต่อ มันก็มีโอกาสที่จะแบบได้ราคาดีขึ้น หรืออาจจะขายออกง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ คุณ คุณ คุณมาแบงค์บอกว่าไอ้ Undergroove เนี่ยมันเป็นเกมใหม่เว้ยที่กำลังจะลงแบบกำลังจะแบบยังไม่วางขายอ่ะก็คือใครที่อยากจะมาลองก็คือเดี๋ยวมาลุ้นกันในงานครับว่าเขาจะมีของให้ลองกันหรือเปล่าเนาะสำหรับ Undergroove ซึ่งมันควรจะมีแหละเพราะว่าเขาก็แปะแปะป้ายซะขนาดนี้เนาะ ก็นี่แหละคือเป็นหนึ่งในงาน อ่า ข้อดีของการไปงาน CMON ครับก็คือจะได้เล่นเกมก่อนที่มันจะขายอีกนะฮะ โอเคอีกหนึ่งเกมที่อยู่ๆก็ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาก็คือ Clash นะฮะก็เป็นเกมเรียกว่าเป็นไอซ์ฮอกกี้ในเวอร์ชัน แบบเป็นเกาะเป็นเกมขนาดเล็กที่วางบนโต๊ะได้แล้วกันเนาะก็มาเปิดบูธด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในรูปตอนที่ประกาศก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งตัวเล่นสองคนแล้วก็สี่คนแต่ตอนนี้ในงานผมจะเห็นเฉพาะตัวของสองคนนะเหมือนในภาพสี่คนมันหายไปนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีของมาขายหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวสองคนเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็มีบูธให้มีบูธให้ลองเล่นด้วยผมคิดว่าบูธเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เอาของมาวางจริงอ่ะน่าจะเป็นบูธหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ามีคนมาเล่นได้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเข้าถึงง่ายนะครับโอเคครับไปกันต่อคราวนี้คำถามสุดท้ายที่หลายคนน่าจะสงสัยกันมานานนะครับว่าแล้วพี่โจเห็นบ้างไหมว่ามันมีเกมอะไรขายในงานบ้างซึ่งก็นี่เลยครับเขามาวางแล้วส่วนหนึ่งนะก็จะให้ดูเลยแล้วกันว่าคุณเห็นอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูมีอะไรบ้างในรูปเลยซ้ายล่างคุณจะเห็นว่าสิ่งที่คนไทยกำลังถามหากันอยู่ก็คือ Nucleum ครับ Nucleum มีขายหรือเปล่าในรูปเลยครับมีมากมายมีน่าจะหนึ่ง หนึ่งพาเลทอะมาแบบเยอะมาก แต่ถามว่าหมดไหมผมว่ามีโอกาสสูงที่จะหมดนะครับเพราะว่าอ่า Board and Dice ราคาไม่แพงเป็นเกมเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผมคิดว่าผมชอบเพราะว่าเมื่อเทียบราคากับของที่ได้กับดีไซน์กับการดีไซน์กับการออกแบบกับความหลงใหลในผลิตภัณฑ์เนี่ยผมคิดว่าเขาทำมาดีทำมาจบในราคาที่แบบเอื้อมถึงได้อะแล้วไอ้ตัวเนี่ยมันเป็นเกมใหม่ที่ได้ข่าวดีไซเนอร์ก็ชื่อดังมากๆดังนั้นเหมือนกับว่าทั้งตัวดีไซเนอร์ที่ดังตัวค่ายที่เอ้ยโอเคว่ะมารวมกันแล้วตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยโอเคว่ะมันกระแสมันมาก็นะครับก็ดังนั้นใครไปก่อนก็ควรที่จะรีบซื้อไว้ก่อนนะสำหรับ Nucleum อ่า Nucleum ครับผม มีอะไรอีกบ้างนะครับ อ่า Unmatched Amaze นะครับอ่าตัว Unmatched นี่บอกก่อนเลยว่าผมผิดหวังในเรื่องอื่นก็คือผมหวังว่า Unmatched มันจะเอากล่องเก่าๆมาขายมากกว่านี้เว้ยปรากฏว่ามันแทบไม่มีเลยมันมีแค่กล่องของพวกเนี่ยมีสามกล่องมั้งกล่องไอตัวหงอคงอ่ะแล้วก็กล่องเบสิกอีกสองกล่องอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันไม่คงไม่มีตัวแบบกล่องเก่าๆที่หายากอะเออก็เลยได้แค่ตัวของ Tale to Amaze นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าดีก็คือได้แล้วก็ได้เล่นเลยเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละหวังว่ากล่องเก่าจะมีซึ่งมันไม่มีนะครับก็เสียใจไปแต่ใครที่รอกล่องใหม่ที่เป็นโหมดโซโล่ก็คือเนี่ยไปในงานอย่างน้อยคุณเห็นในรูปก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กล่องมีแน่นอนนะครับไปไปแต่เช้าทันอยู่แล้วนะฮะ อ่าเมื่อกี้ Nucleum เนาะให้อธิบายฟังแล้วนี่เห็นรูปในรูปเห็นไหมในรูปคือกี่กล่องวันนี้มีห้าสิบกล่องอะ คร่าวๆ อ่ะ ไปกันต่อครับ คลาส นะสำหรับคนที่ไม่ได้ pre ไว้นะครับ หรือว่ายังไงอยากได้ในงานเลยนะครับ เล่นเสร็จชอบก็ซื้อได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีเยอะประมาณนึงเลยนะ แล้วก็ Stranger Things ครับ ไอเนี้ยก็คือเป็นของ CMON เป็น Distributor ก็เลยมาด้วยเนาะ จริงๆในไทยตอนนี้ยังเหลือเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้เยอะมากแต่คือเยอะ หมายถึงว่ายังเหลืออยู่นะ ดังนั้นหมายความว่าก็ทำให้หลายคนสบายใจได้ว่าถ้าลังเลอยู่นะครับ ก็คงจะมีให้คุณซื้อได้อีกสักพักหนึ่งเลย เพราะว่า CMON ก็เข้ามาประมาณหนึ่งนะครับ อ่า มีเกมอื่นที่ผมอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง อย่างเช่นนี่ก็จะเป็น อ่า Book of Time นะครับ ก็หลายคนก็พูดถึงอยู่เนาะ มีอะไรบ้าง Cthulhu Death May Die นะครับ ตัวเก่า ถ้าใครหากล่องขาวไม่ได้ในงานมีขายครับ แล้วก็มีของ อ่า เกม Emerge เนาะ อันนี้เป็นเกมของค่าย Pandasaurus Game ทางด้านขวามือเนาะ ไอ้ค่าย Pandasaurus Game มันเป็นค่ายที่ผมชอบเหมือนกัน ผมคิดว่ามันวาง position คล้ายๆ Board and Dice อะ ก็คือเป็นเกมราคาแบบพันกลางๆ ถึงพันปลายๆ แล้วก็ได้ของได้อะไรค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าเขาไอเดียดี เกมเน้นแบบครอบครัวนะครับ เล่นแบบ อ่า ไม่โหดมากเกินไป ไม่หนักเกิน เล่นสบายๆ แล้วก็ราคาก็เข้าถึงได้ครับผม ก็อยากลองเหมือนกันนะสำหรับ Emerge ครับผม อีกหนึ่งค่ายที่ผมตั้งตารอมากก็คือ Oink เว้ย ผมอะลุ้นมากว่าเขาจะเอาอะไรมาขายบ้าง เพราะผมอะมีกล่องเก่าๆที่ผมเนี่ยอยากได้หลายกล่องมาก ปรากฏว่ามาแค่สามเกมครับผม ก็คือมี Scout นะฮะ แล้วก็มีไอ้ Whale ที่เป็นปลาวาฬน่ะ แล้วก็ไอ้ Nine Tail Panic นะ แต่เป็นตัว เป็นตัวใหม่ เป็นตัว Advanced อะไรบางอย่าง ซึ่งผมอะก็เลยรู้สึกเสียใจ ว่าแบบว่าเกมเก่าๆเขามีเยอะ แต่เห็นได้ข่าวว่าเขาขายเยอะมากที่ Essen ผ่านมาก็เลยทำของไม่ทันนะฮะ ก็แต่จริงๆ Scout ก็สนุกนะ แล้วก็เกมอื่นๆก็ไอ้ Nine Tile Panic เนี่ยก็เป็นเกมคลาสสิกเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นกับผู้เล่นใหม่ๆอะไรเล่นกับลูกอะไรสนุก แต่ว่ากับผู้ กับผู้ใหญ่ก็คงอาจจะแบบตาลายไปหน่อยนะ พลิกทายไปมาเป็นแบบคล้ายๆ Real Time นะครับ จับเวลาแข่งกันอะไรเงี้ย อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน รู้สึกว่า Oink เนี่ยเอามาน้อย แต่ว่าตัวบูธเขาใหญ่เนาะ ใหญ่มากเลย จะเห็น ถ้าเห็นในผังจะเห็นว่า อ่า ของ Oink เนี่ยคือบูธใหญ่มากนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็เอาเกมมาโชว์มากกว่าการขายเนาะ อ่า แล้วก็คาบุโตะซูโม่ครับ ตัวเสริม ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวจะมีพวกเกมอื่นอีกมากมายนะ เป็นเรียกว่าเป็นเกมกล่องเล็กกล่องแบบอินดี้หรืออะไรก็ตาม แต่มันก็แบบเรียกว่ามันไม่ได้มีแค่เกมใหญ่อะ สำหรับคนที่อยากไปดูเกมแบบอินดี้อะไรอย่างงี้นะครับ มามีแน่นอนครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นอะไร มี Wolf อ่า ก็จะอยู่ในกลุ่มที่กองอยู่กับตัวของ Unmatched เมื่อกี้แหละ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เนโกจิมะนะครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งเกม คือเรียกว่ามีเกมขายประมาณนึง อันนี้ก็มี Marvel Zombie นะครับ ตัวภาษาอังกฤษใครสนใจนะครับ ว่าหาอยากได้ตัวภาษาอังกฤษก็มีขายครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเกมที่หลายคนน่าจะเฝ้ารอ แล้วก็ถกเถียงกันมาจำนวนหนึ่ง เพราะว่าหลายคนก็แบบว่าเป็น เป็นเกมแรหรืออะไรเงี้ย เพราะช่วงนี้หายากเนาะ ก็ไม่แรแล้วครับ เพราะว่า มาอีกหนึ่งพาเลทนะ อันนี้คือในรูปคือเขามากองไว้ผมไม่รู้นะว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ อย่างน้อยในในที่เห็นในรูปคือมีแน่ๆถูกไหม แต่ว่าด้านหลังโกดังอะผมไม่รู้ว่าเขาขนไปได้แค่ไหนนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าอ่ะมีประมาณนึงเลยนะครับสำหรับ Age of Innovation คือเกมเนี้ยก็คือพอทุกคนโปรยว่ามันสนุก แล้วก็เหมือนขัดเกลาตัวไอ Terra Mystica อีกทีเนี้ยมันก็เลยชวนให้แบบว่าเฮ้ยก็อยากลองแหละนะ อ่าก็เมื่อกี้ครับอะไร Ghost Lord เนาะ อ่า That Sound Game อะไรหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สรุปนะครับว่างาน CMON Expo นะครับ จัดวันพรุ่งนี้วันที่อ่าสี่พฤศจิกาแล้วก็ห้าพฤศจิกาครับผม ตัวงานเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ หนึ่ง เหมาะกับคนที่อยากไปเจออะไรใหม่ๆนะครับ ของที่กำลังจะเข้าวงการนะครับ เกมใหม่ๆที่จะทำการเปิดตัวให้ลองเล่น หรือว่าเกมที่ตอนนี้กำลังจะเข้าไทยแล้วมันช้าอยู่นะครับ ก็อาจจะได้เกมใหม่ๆติดไม้ติดมือกลับบ้านทันที ก็คือเรียกว่าสำหรับคนที่ใจร้อนอยากได้เกมใหม่เลยนะครับ ก็คุณไปเจอในงาน คุณใจร้อนอยากเจออ่าเกมที่กำลังออกแบบ คุณก็ไปลองในงานได้นะครับ คุณอยากจะไปเจอดีไซเนอร์ ก็จะมีดีไซเนอร์หลายๆคนเลยนะครับ ของ Ark Nova ดีไซเนอร์มานะนะครับ อ่าของ Cascadia ดีไซเนอร์มานะ ของตัว Marvel Zombie นะครับดีไซเนอร์มานะ ก็คือเรียกว่าเป็นคนระดับโลกนะครับ รวมทั้งของ Oink Game ใครที่เป็นแฟนของจุนซาซากินะครับ ก็เป็นดีไซเนอร์ของเกมแบบเยอะมากของ Oink Game นะครับ ก็คือเรียกว่าคุณได้ลายเซ็นกลับบ้านแน่ๆสำหรับคนที่อยากจะเจอ มันไม่ใช่ของที่คุณจะใช้ คุณที่ภาพคุณอยากจะไปเจอเขาที่ประเทศเขาอะคุณต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ นี่คือคุณแค่แบบเดินทางในประเทศอะครับ มันก็สะดวกไปเยอะมากนะครับ ดังนั้นก็คือไม่ใช่แค่การไปมองหน้านะสำหรับผมเนี่ยคือการไปจับมือไปบอกว่าเฮ้ยเกมคุณสนุกมากให้กำลังใจเขาอะว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยคุณทำมาเยอะนะผมชอบเกมคุณมากเลย หรือแม้กระทั่งนะครับซื้อของเป็นของ souvenir เมืองไทยเขาผมผมคิดว่าผมจะทำนะคือหาที่เป็นแบบของที่ระลึกอะเหมือนกับเฮ้ยเขามาเมืองไทยนะอยากให้เขารู้สึกดีกับเราอะไรเงี้ยอยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยแบบเฮ้ยอย่างงี้นะแบบมีความแบบมีน้ำใจมีอะไรอย่างเงี้ยไปโชว์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ผมคิดว่าก็น่ารักนะเพราะเป็นมันมีการรวมพวกบูธต่างๆที่แบบสำหรับเอ่อคือตามธรรมดาร้านไทยอะครับเขาเขาถนัดในการแบบว่ารู้จักที่จะอธิบายผู้เล่นใหม่อยู่แล้วว่าบอร์ดเกมคืออะไรนะเกมเกมไหนที่เหมาะกับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเดินทอดน่องไปเดินเตร็ดเตร่นะครับไปเป็น Window Shop ไปเดินดูดูได้ครับไปเดินดูก่อนไปลองเล่นได้เพราะมีโต๊ะให้คุณได้ลองเล่นแล้วก็มีคนที่พร้อมแต่ละโต๊ะที่คุณเห็นเป็นต่างชาติเนี่ยเขาจะมี staff คนไทยเนี่ยอ่าประกบนะดังนั้นหมายความว่าคุณสามารถที่จะยกมือถามแต่ภาษาภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าจะมี staff อยู่ทั้งสองภาษานะครับก็ทำให้คุณเนี่ยลองเล่นเกมก่อนได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอยากจะแบบลองซื้อเลยนะครับหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แนวนี้ไปลองเกมอื่นก่อนก็ได้นะก็คือเรียกว่าเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่เนี่ยก็ ถือว่ามีอะไรให้ทำในในตัวงานมากขึ้น คือพูดตามตรงว่ามันมันทำให้ผมกล้าพูดมากขึ้น เพราะว่ารอบก่อนน่ะ CMON มาเจ้าเดียวเว้ย ผมยังบ่นเลยว่า คือพอ CMON มามาเจ้าเดียวปุ๊บเนี่ย คุณเดินแค่บูธ CMON น่ะ แล้วมันครั้งก่อนมันเล็กด้วย มันก็จะจบเร็วมากแบบครึ่งชั่วโมงจบอะ แล้วที่เหลือคือคุณก็แค่เดินในงานพร้อมกับร้านไทย ซึ่งคุณเจอหน้าอยู่แล้วเว้ย ถ้าเป็นคุณเป็นคนแบบคนในวงการอะนะ แต่คราวนี้เนี่ยคือทุกโต๊ะที่ผมให้ดูอะครับ มันคือเกมใหม่เลยเว้ย แล้วเขามีโต๊ะให้คุณลองเล่นด้วย คุณนึกภาพว่าคุณแค่ไปลองเกมละ สอง ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สอง ชั่วโมงเนี่ย หนึ่ง วันอาจจะไม่พอนะ เอาจริงเพราะเกมมันเยอะนะครับ ไม่รวมกับที่มันมีทัวร์นาเมนต์ให้คุณแบบ ถ้าคุณสมัครมาคุณก็ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากจะลองดูไปยืนดูเขาแข่งก็ได้นะ ก็มีทั้งเกมแบบ อ่า พื้นๆกับเกมที่แบบลึกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่แบบน่าสนใจในหลาย ๆ มิติเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Mass หรือเป็นเกม Indie ก็เอามาขายในงานจำนวนหนึ่งอะนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ อ่า ไอเดียอื่นนะก็คือไม่ใช่ไอเดียสิ ข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ก็คืองานนี้จัดที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ชั้น ห้า จะเป็นฮอลล์นะครับ ก็คือขึ้นลิฟต์ขึ้นมาได้เลยชั้น ห้า อ่า ในงานเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเข้างาน ซึ่งผมไม่แน่ใจแต่คือหลักร้อยอะ มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สามารถจอดรถฟรีได้ หก ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะมีการสแตมป์ไอ้ตัวบัตรให้นะครับ ก็ทำให้คุณเนี่ยจอดฟรี หก ชั่วโมง แล้วก็งานเริ่มกี่โมง ปิดกี่โมง ขออภัย <chuckles> ขอ ขอให้ไปตามในเพจของ อ่า Two White Tactics นะครับ ก็ลองเสิร์ชดูก็ได้ CMON EXPO Thailand นะครับ ก็น่าจะเจออยู่นะครับ อ่า มันจะมีบัตรที่เข้างานได้ไม่พร้อมกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงสายๆเหมือนกันอะเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใครสนใจให้มาลองดูเนาะ เป็นงานที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะอลังการที่สุดแล้วล่ะ คือมันเป็นงานที่มันเป็นทุนนอกจริงๆอะ มันเป็น <chuckles> มันไม่ใช่ทุนเทานะ มันไม่ใช่จีนเทา นี่คือทุนแบบอเมริกา ทุนที่แบบว่าเขาเปิดฮอลล์ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็คราวนี้ไม่ใช่แค่เขาเปิดฮอลล์ให้คนไทยไปเฮฮา แต่เขาขนฝรั่งมาที่เมืองไทยด้วยเว้ย ซึ่งนั่นคือจุดที่แบบทำให้สองฝ่ายมันมาปะทะกัน มันได้เจอกันจริงๆอะ ในระดับที่แบบเราได้ปะกระทบไหล่แบบดีไซเนอร์อีกมากมายนะครับในวงการ คือระดับโลกที่คุณแบบคุณเห็นชื่อเข้าใน BoardGameGeek แบบเป็น เป็นตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะไปถึงจุดที่เราอาจจะเห็นภาพความเป็น Essen นะครับ ในความเป็น Southeast Asia เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีเวลาแนะนำให้ไปนะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทำใจครับ แต่มีงาน ก็มันมีงานอื่นเรื่อยๆแหละ แต่งานนี้ผมมองว่าถ้าในระดับของสเกลเนี่ยมันใหญ่ที่สุด แล้วก็มันครอบคลุมถึงหลายๆกลุ่มผู้บริโภคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็แนะนำครับผม ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับใครที่ไปวันที่ สี่ วันที่ ห้า ก็เจอกันครับผม ผมอยู่ในงานตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม ทักทายกันได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ